โอเคเดี๋ยวได้ดูเรื่อง
ห้ารอบ สวยๆ
โอเค เดี๋ยวลีกเอ็นเดี๋ยวลีก A1 มาจะเปิดไม่สวย
ก็มาดิครับวุกวุกก็มาดิครับวุกวุก ห้ารอบทุกคน
อือหื อลีขึ้นลีก A1 แล้วมาทำเป็นไอ้นี่นะเจ๊
ตกหรือยังตกลีกหรือยัง ตกลีกหรือยังครับผม
มาเออโอ้โหยแล้วมาพูดแบบนี้อีกแหมมาปากห
ตกลีกยังครับผูม อ่ะ แม่เก้าอี้ใหม่
ได้ ได้เจ๊
ว้า
เก้าอี้ใหม่
คือมันนั่งนุ่มมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินซื้อมากเดี๋ยว renovate แหมทำเป็นพูดเจ๊
พี่ขอบคุณค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีค่ะพี่ทุกคนสวัสดีนะคะ
เจ๊แหม
มึงไม่ให้กูตั้งตัวเลย กูเพิ่งขึ้น
เดี๋ยวได้เห็น
เขาเนี่ยวันนี้ตั้งใจเลยแบบขึ้นเอนึกถึงใครเป็นคนแรกนึกถึงหน้ามึงเลยค่ะ
เดี๋ยวได้เห็นคือบอก
เมื่อวานยูนี้เป็นไงไม่เข็ดหรือยัง
เอาให้ฉันเอา
ไง
thank you thank you
เมื่อวานยูนี้ไม่เข็ด เลยวันนี้มึงจะเอาอะไร
thank you for 300 point thank you for 300 point come here everybody body everyone you ready loser ใจเจสปอย you ready
กูเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ร้อนแล้วมึงใส่ชุดนี้ทั้งวันทั้งคืนอะ
มัน มากับฮอตครับ point ฮอต
ร้อนที่แปลว่าร้อน
ตื่นมาก็ฮอตเลย
บ้านมึงไม่เย็นสักทีเหรอ
ก็ร้อนแรงเลยครับ
เข้าหน้าหนาวแล้วนะอุ๊ย
ก็
พี่สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ
คือมา เดี๋ยวได้เห็นแน่เจ๊
ขึ้นเอไม่ได้ต้อง เรียกป๊อปมาฉลองเอหน่อยขึ้น
ครับ
A1 ชุดไม่ซักใส่แถมใส่ซ้ำ2
เดี๋ยวแหม
วันอากาศเมืองไทยก็ร้อน
อะไร อะไรไอ้นี่มา comeback ไอ้นี่มา comeback ไอ้นี่มาสไตล์ไอ้นี่มา comeback อันนี้ไอ้นี่มา comeback
อันนั้นไอ้นี่มามึงอะไอ้นี่หมานี่หว่า
หรอปะ โหเนี่ย
หมานี่หว่าโห นี่เรียกป๊อปมาเฉลิมฉลอง A1 เลยนะครับผม
เนี่ย
โอ้โหกูกลัวมาก
เอ๊ะแหม ทำเป็นอันนี้ไป
แล้วมึงไม่อาบน้ำชุดก็ไม่โอ้โหชุดก็ซ้ำ โอ้กูนี่ด่าไม่ลงจ้ริงๆเลยจะอ้วก
โอ
อาบบ้างน้ำเสื้อก็ไม่ซักมึงไม่อายเหรอวันหนึ่งอะ
คือ
ใส่ซ้ำโอ้โห
คือตอนเนี้ยคือหลอกอะ
2 วัน 2 คืน
เพิ่งไปซักเมื่อคืนเอาเครื่องไปหยอดเสื้อผ้ามาตอนนี้ก็ตากอยู่ราวข้างนอก
ไหนพาไปดูได้รีวิวเลยถ้ามึงมั่นใจขนาดนั้นมึงรีวิวเลย
อันเนี้ย
แล้วมึงไม่ร้อนไงกูถามจริง
จะไปโกหกเจ๊ทำไม จะไปโอ้โหจะไปร้อนยังไง
แปรงฟันไหมที่ฝั่งนี้ถามแปรงฟันหรือเปล่า ขูดหินปูนบ้างนะ
โอ้โหเปิดมาก็เต็มยับเลยเละเลย คือแบบว่าเรื่อง
นี่แม่งขนาดมึงเปิดมาแบบกูไม่มีใครนะเนี่ย
มัน
กูมาแบบผู้ชายสวยๆเลย
เรื่อง เรื่องไม่จริงอ่ะเจ๊พูดให้เป็นเรื่องจริงอ่ะโอ้โห
กูกำลังอินกับ A1 กูอยู่เลยมึงเจอหน้ามึงคนแรก
นี่ นี่
กำลังอินแบบ A1 อ่ะเมื่อวานอ่ะโดนบ้างไปอ่ะ
อืม
รู้สึกไงอ่ะ
เดี๋ยว อือหือแต่ฉันวินมาสองนะครับเห็นกันอยู่นะครับ ก็คือแบบว่า
เดี๋ยวมึง คนส่งบ้างยังไม่
ต้าน ชนะต้านไม่อยู่แล้วอะ คือตอนเนี้ย
ไม่จริงยังชุดเดิมโอ้ยขอบคุณค่ะลูกกง
คือฉุดรั้งไม่อยู่แล้วอะต้อแต้มอะครับคือแบบว่า
ตอนนี้ B อะไรอะฮะ B อะไรนะ
B1 ก็กำลังจะตามไป A3 นี่แหละเจ๊
ยัง B1 กำลังจะลงไป B2 ใช่ไหม
เนี่ย
เอากูก็ชิ้นส่วนมึง้ครบเหรอมึงจะขึ้น
โอ
A ได้ไงชิ้นส่วนมึงยังไม่มีเลย คือเที่ยงคืนนี้มึงก็
โอ้ เจ๊
ดันลงแล้ว
โอ้ โอ้โห
แล้วต้องขอบคุณค่ะ
โอ้โหมา
เรียก
เปิดมาก็โอ้โห
แป๊บหนึ่งก็แบบว่าแป๊บหนึ่งนะ
เมาก็ แย่เลย
กินกาแฟอยู่กินกาแฟอยู่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ luxury นะเจ๊ ทีใครทีมันเจ๊
รักชูอะไรกูกินอยู่แล้ว
เดี๋ยวทีใครทีมันอย่างเจน่ากินนะ
มึงเซเว่น 49 บาทรักชูกี่โมงแหมมึงก็พูด
อย่างเจ thank you for ball thank you for อย่างเจครับเจ
ไป แหมมึงก็ทำแต่ไม่เข้าเซเว่นน่ะเนาะบอกแล้วมึงอย่าไปร้านชูหัวเยอะมึงไม่ค่อยรู้อะไรใช่ไหมว่าเซเว่นเขามีสตาร์บัคขายอ่ะ
เจ เจ อย่าง โอเค one minute last let's go everybody fighting thank you for together fighting together
เอาตอนนี้ A1 สมฐานะหรือยังคะคุณป๊อป
นี่
เหมาะกับเป็นคู่ PK ให้คุณหรือยังคะ
อ่า
A1 วันนี้
นี่ โอ้โหได้ที่เอาใหญ่เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวฉันขึ้นเป็น A3 ก่อน
ได้ทีอะไรก็มันขึ้นก็อยากจะฉลองร่วมไง เมื่อวานบัง
เดี๋ยวละฉันขึ้นเป็น A3 ก่อน
วันก่อนสิงโตไง
โอเค
เออแต่คนส่งกิน่ข้าวอยู่
แม
<laughs> มาไม่ทัน
แม่
วันนี้มาไม่ทัน
แม่ เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้เจ
เออ คนส่งตอนนี้กินข้าวอยู่มึงก็ไม่ให้กูตั้งหลักเลย
๊ เอาขอแบบว่าอย่าว่าให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีหน่อยละกันลีก A1 อ่ะก็คือพอยแบบว่า
Anima I don't have anima I want anima anima please point me already tap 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 please anima I love anima I wait มึงกล้าตั้งเดี๋ยวกูถามหน่อยมึงกล้าตั้งชื่อนะชื่ออะไรนะชื่อตอตอมึงอะไรนะ
10 9 8 7 6 5
ทีม Anima
4
มึงไปรวมกับเขาตอนไหนกูถามนิดนึง
3 2 1
นี่
0 สกอร์วินหายเลย
นะ นี่แค่ 4K เองนะคะแนนไม่ได้เยอะเหมือนทุกรอบนะ
ได้เจ๊แหมทำเป็นพูดเยอะ
เออกูนี่แหละ
no บอก no บอก
หนึ่งเหมือนกันเลยเนาะแต่คนละตัวข้างหน้า
โอเค
A กับ B หนึ่งเหมือนกันเลย <laughs> หนึ่งเหมือนกันแหละ
เจ๊ถ้าทำเป็นพูดเจ๊รอฉันก่อนดีกว่าวะเจ๊
เอาไม่ใช่เรื่อง มีคน อะไรเบิ้ง
เดี๋ยวฉัน รอฉัน A1 ก่อนได้ฉัน A3 ก่อนขึ้น A ก่อน
เออ
ตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันจะแบบว่า
นี่ดู
ไปพูดเลยอะครับ โอ้โห แหม
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเรื่องมันก็ เนี้ย ป๊อปเรื่องมันก็
I'm don't know account I'm don't
เออสบายสบายวันนี้พี่เข้าใจอย่างเดียวก็พอดูคนหน้ายับก็พอมันไม่อะไรอยู่แล้ว คือเก้าอี้มันนั่งสบายอ่ะ
เรื่องโอ้โหเรื่อง ไม่
อยากจะนอนเล่นด้วยซ้ำ
เรื่อง
อยากนอนเล่นด้วยเลยอ่ะ
เรื่องไม่จริง
<laughs> มึงเหมือนตัวอะไรเลยอ่ะโอ้โห
เรื่องไม่จริงเจชอบแบบหนาโหอะไรเรื่องไม่จริง
ไม่ใช่ก็ตีนนะ กระหังล้วน
อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเก้าอี้มันดีมากมันเอ็นได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ไอ้นี่มากสไตล์ โหแหม อันนี้ไอ้นี่มากสไตล์ มี มี forget มี no บอกมี forget we forget บอก
มึงอย่าเครียดทำไมเนี่ย PK เล่นๆมึงเอาอะไรเนี่ยมึงจะไปซีเกมหรือไงอะ
no บอก
กูถามมึงแค่เนี้ย
เดี๋ยวก่อนดีแหม จะข่มขวัญไว้ก่อนเรื่องของเรื่องอะก็บอกตรงๆเลยจะชนะข่มขวัญเอหนึ่งไว้ก่อน
เหมือนมึงเหงาเนาะมึงขึ้นไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงเนี่ยกูถามจริง วันๆมึงไม่ทำหาอะไรหรอก
ได้สักพักหนึ่ง
เล่นกับ PK เนี่ย ฮะ
ก็คือ มันแบบว่าเป็นแบบว่าภาพลักษณ์ของเราชื่อเสียงของเรา
แดกข้าวบ้างเอาเวลาไปแดกข้าวบ้าง มันนั่งทำอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
แต่ก่อนหน้าเนี้ยฉัน แต่ก่อนหน้าเนี้ยเจ๊ฉันชนะมาสองรอบใช่ปะชนะบางมาแล้วก็มาแพ้เจ๊แล้ว
ชนะใครอีกอ่ะ
ไม่ใช่สองรอบเมื่อกี้ฉันไปชนะบางมาแล้วฉันก็จะมาชนะเจ๊
อ๋อเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่ score win เท่าไหร่ อยากรู้ score win เลย
เมื่อกี้ 2-0 ไงเมื่อกี้สองอะเมื่อกี้เลขสอง แต่ก็แพ้เจ๊ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับ comeback มา winner เจ๊อีก อันนี้ได้ปะลุคเอนิมาสไตล์
ก็ดีใจด้วยดีใจด้วย
โอ้โหแหม
เสียงมันแบบเนี้ย together together together
So together
อ่า together
anymore together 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 anymore
เอ อ แต่มึงรอก่อนนะ
แหม
เออ
โถ
วันนี้กูเขายังไม่มา
โหเจ๊ เจ๊ก็รอฉันเหมือนกันแหมเจ๊เจ๊ก็ไม่ต้อง worry ไม่ต้องซีเรียสหรอกเดี๋ยวเจ๊ก็ได้เจ็บจริงอีกรอบนึง
นี่เรา พระเจ้าสวัสดีค่ะ กูเคยซีเรียสเหรอกูเล่นกับมึงกูเคยซีเรียสเหรอ นู่นไปซีเรียสกับคนปกตินู่นเขาก็ด่ากูนู่น
ได้เปลี่ยนหน้าอีกรอบนึง โอ้โห เดี๋ยววันที่ฉันชนะเจ๊
มึงมีอะไรกูซีเรียสมึงไม่ได้อยู่ในห่วงสมองกู
เดี๋ยวโอ้โหเจ๊เดี๋ยวเราวันที่ฉันชนะเจ๊ทุกเกมก่อน
เออเอาสู้ๆกูก็รออยู่รอดูอยู่
รอนั้นก่อนเจ๊ ก็คือวันที่ฉันชนะทุกเกมน่ะวันนั้นคือว
แล้วโน้ตบุ๊กมึงไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไลฟ์โน้ตบุ๊กเลย
ันโชคร้าย เดี๋ยวไหนตอนกลางคืนก็อยู่เนี่ยแหละ
อ๋อ
ก็อยู่
นี่เนี่ยใช้เงินหมดหรือยังเนี่ยเห็นมึงซื้อของฟุ่มเฟือย
เก็บอยู่จะเก็บเงินจ่ายค่าเช่าแบบว่า renovate ห้องแล้วก็ซื้อเก้าอี้ มันตัวกี่บาทอะเป็น5,000ได้ปะ
ไม่มึงก็ไป อะไรตัวกี่บาทคือ
เก้าอี้จะไปซื้อเก้าอี้
มันแล้วแต่มันมีหลายราคามันไม่ได้แพงไม่แพงก็มีมึงเอาแค่นั่งได้ก็พอแล้วมึงจะมาหรูหราหมาเห่าทำไมมันไม่ได้เหมาะกับหน้ามึงใส่ของแท้มันก็ดูปลอมมึงก็ใส่ของปลอมไปเลยยังไงมึงก็ปลอมอยู่แล้ว
แล้วก็จะซื้อไฟ โอ้โห
แค่นั้นมึงไม่ต้องเอาอะไรเยอะหนังหน้ามึงไม่ได้คู่ควรอะไรมากขนาดนั้น
โห
มึงซื้ออะไรที่ระดับเข้ากันหน้ามึงพอ เออ
คำพูดเยอะมาก
อ่ะกูพูดให้มึงคิดนะเนี่ย มึงจะไปเสียตังค์มึงแพงเขามองยังไงก็ก๊อป เพราะฉะนั้นก๊อปเลยก๊อป100%ไปเลย มันทางของมึงอยู่แล้วจริงๆเชื่อกูมันเป็นทางของมึง จริง
เยอะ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 โอ้โห
เอาดิ
เห็นฉันเป็นคนแบบไหน
เอามึงเอาเสื้อมึงแบรนด์ไหมที่ใส่อยู่เนี่ยกูถามใส่แบรนด์ไหม
แหม ส่วนของเดียวก็ไปซื้อที่ช็อปอ่ะ
ก็ซื้อที่ช็อปนี่กูตลาดนัด
ก็ไป ช็อปที่สยาม
ดูกูใส่กับมึงใส่ มึงดูกูกับมึงใส่ ออกมายังแบบใครดูรักชัวร์ ก็ไม่มีก็ไม่ใช่มึงอ่ะ
อื้อหือ เออน่ะเจ๊เธอคือตอนเนี้ย
วันแรกกูก็ดูเป็นสีครีมวันต่อมาแม่งเทาเฉยมันเปลี่ยนสีได้เหรอรุ่นเนี้ยน่าซื้อมาใช้นั่นเนี่ย ฮะเสื้อตัวนี้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอไม่รู้นะเนี่ย
โห ปากเจ๊นั่นแหละแหม
เอาก็ไม่รู้วันแรกก็ครีมอยู่ใส่ไปใส่มาก็เทารุ่นนี้เปลี่ยนสีได้
โอเค สิ
ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
เซทิเซเวล11 7
พี่สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะขอบคุณข้อจอขอบคุณของขวัญทุกคนเลยค่ะ
9 8 7 6 4 5 4
ไอนิมา I love you ไอนิมา welcome ไอนิมา
3 2 1
ไอนิมามาว่ะมึง ขอโทษด้วยนะเขาบินอยู่เมื่อกี้ไอนิมา I don't have ไอนิมา I want team ไอนิมามากเลย มึงก็กล้าตั้งชื่อเนาะ มีทีมไอนิมาอะไรของมึงว่ามึงตั้งชื่ออะไรนะ My team ไอนิมาอะไรของมึง
เด My Team Anima ใช่
มึงไปสนิทกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ฮะ
ก็ได้เห็นช็อตใหญ่เดี๋ยวเจ๊ได้เห็นช็อตใหญ่ big set เดี๋ยวดูชุดใหญ่ เดี๋ยวได้ดูชุดใหญ่เจ๊ รอแหมรอมาก่อน
มึงไอนิมาไอนิมา ให้มึงปลดบล็อกคนชื่อเบียร์ที่แปลว่าอร่อยเดี๋ยวไอนิมาจะไป support
คือไม่รู้จักคือปล่อยบล็อกคือ account ไหนยังไม่รู้จักเลย
คุณแอนิมาคุณต้องไปบอกเขาเองค่ะเพราะเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเป็นคุณแอนิมาจริงๆ
คือ ไม่รู้จักจริง
ไม่มีใครเอามันลงหรอกค่ะ
ๆสวัสดี 1,100 คนดูด้วยนะครับ
ด่าขนาดไหนมันก็เอามันไม่ลงหรอกค่ะ มันมึนเป็น
1,100 คนดูด้วยนะครับ
สันดานแล้วค่ะ
1,100คนดูครับโอเคมาดูเจ๊ spoil เสียหน้ากันเต็มเต็มช็อตโอ้โห
<laughs> เอายังหรอ ไอ้ไม่ใช่ใช่ไหม
ขอบ่ายโมงบ่ายโมงได้ไหมเจ๊คือขอได้ไหมรอบหนึ่งได้ไหม
บอกมันว่าทีมงานที่ไม่ support
คือบ่ายโมง
ก็เพราะว่าไปบล็อกคนชื่อเบียร์ที่แปลว่าอร่อยอ๋อเอนิมาพูดเองเลย
ไม่
เอนิมาคะคุณต้องไปพูดห้องเขาค่ะเดี๋ยวเขาหาว่าหนูเขียน
ไม่รู้จัก Account User เนี่ยไม่รู้จัก
ชื่อ นี่กูบอกให้เขาไปพิมพ์ห้องมึงเลยนะเพราะเดี๋ยวหา
สวัสดี1,000
ไม่เชื่อไง
เออเอานา
ใครวะเบียร์ไหนวะไปบล็อกเขาทำไมอ่ะ
ไม่รู้จักจริงๆ
เอาไม่รู้จักแล้วมึงบล็อกไปทั่วเหรอ
ก็ user I don't know
เขาทำอะไรมึงไหนมึงเล่าเว้ย
I ก็ไม่รู้จริงๆก็คือใครก็จำ account ไม่ได้
แล้วมึงบล็อกทำไมมึงไม่รู้แล้วมึงบล็อกทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็ อันเนี้ยก็จะได้เห็นนะครับ แหมแล้วทำเป็นพูด
แอนิมา
สวัสดี 1,200 คนดูด้วยนะครับ
I tell him I tell she he แล้ว he don't understand เลยอะ เบียร์ที่แปลว่าอร่อยเขาคือหัวหน้าแอนิมา
ขี้เกียจดูอ่ะแต่จำไม่ได้ อย่าไปพูด
อ๋อเบียร์ที่แปลว่าอร่อยหัวหน้าแอนิมา
ไม่รู้จักไปบล็อกอะไรตอนไหนก็ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้ มึงก็ดูสิมึงก็ดูสิดูที่มึงบล็อกสิดูสิถ้ามีมึงก็ปลดบล็อกแค่นั้นแหละ ถ้าไม่มีมึงก็พูดมาว่าไม่มีแค่นั้นแหละมึงจะโง่ทำไมเนี่ยเรื่องแค่เนี้ยเรื่องแค่เนี้ย แค่เนี้ย
อัน จะไปดูทำไมมันถ้าไปดู
มึงต้องให้เขาพูดมากมายความหมายกี่โมง
มันต้องลงไลน์ด้วยไว้รอชนะเจ๊ก่อน
อ่ะมึงมีอีกเครื่องนึงไม่ใช่เหรอ
ชนะแบบว่าฮอตปุ๊บแล้วก็ลงไลน์
มึงมีอีกเครื่องนึงไม่ใช่เหรอ
อันนี้เครื่องนึงมันคนละ account มันคนละ account
ไม่แล้วมึงไม่ login ไว้อ่ะมัน login ได้หลายเครื่องมึงไม่รู้อ่ะ
ไม่ ก็รู้อยู่แต่แบบว่าไม่ได้ล็อกไอ้
เอาโง่จริงนี่หว่า
login เยอะ
แม้ข้อมูลเลื่อนไหลหรืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวระบบ เดี๋ยว system มันก็ error ก่อน เดี๋ยวเราปิด job ก่อนปิด
No for nothing
job งานเจสปอยก่อน อือหือ
อู้ อุ้ยของขวัญใหม่เยอะเลยอะหลวงกง
บ่ายโมงไปเจ๊ขอได้ไหมขอได้ไหมบ่ายโมงเดี๋ยวได้เห็นแน่
เยอะเกินไปมันเหนื่อยเกินไปเยอะเกินไปมึงไม่ให้โอกาสกูพูดคุยกับ user กูเลยมึงมาถึงมึงมาใส่กูเลย
เออ
เฮ้ยเยอะเกินไปห้าก็พอแล้วแล้วก็ไปกินน้ำแล้วมึงจะว่าบาปอะไรก็ค่อยว่า
ไม่ใช่คือ ก็ไม่ใช่ คือลีก A1 ตอนเนี้ยคือขอ
อ๋อ นี่คือเหตุผลที่แอนิมาไม่อยากส่งของขวัญใหญ่ให้ก็เพราะว่าไปบล็อกหัวหน้าอ๋อไปบล็อกหัวหน้ามึงบล็อกหัวหน้าแอนิมานี่หว่า
คือ ไม่รู้จักจริงๆมอกยังไงก็ยังไม่จำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้แล้วมึงบล็อกได้ไง บล็อกเหมือนที่มึงบล็อกกูไงแหมทีนี้ทำเป็น
จำไม่ได้แล้ว
เขาชื่อเบียร์ที่แปลว่าอะไรอ่ะมึงก็ไปดูสิ
แต่
เวลาบล็อกมึงทำเก่งอย่างนี้มึงไม่รู้
จำไม่ได้ เออนั่นแหละแต่ตอนเนี้ยคือ
กี่รอบแล้วทุกคนหนูลืมละไม่ได้นับเลย สามหรือยัง
เดี๋ยวรอชนะก่อนเดี๋ยวค่อยลงไลฟ์ไปปลดบล็อก ก็ไลฟ์อยู่เนี่ยแหละ
ไม่มึงก็ไม่ล็อกอีกเครื่องนึงไว้อ่ะ
ว่าก็ไม่รู้จักด้วยอ่ะ
มึงก็โง่แท้อะไม่รู้จักว่ามึงบล็อกทำไม รอบสามอันนี้รอบสาม เออเล็กสองรอบ
เออแต่ก็พิมพ์
มึงไม่ให้กูตั้งหลักเลยนะเนี่ยกูยังรวบรวมความกล้าไม่ได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไป
รอบนี้รอบสามแล้วนะ
เออเอานาแต่เจ๊แต่เดี๋ยวก็ได้เห็นดิไงหนึ่ง
เพราะว่าคนที่ส่งยูนี้สองลูก
โหเจ๊ขอบ่ายโมงได้ไหมคือแบบว่าอยากแบบว่า
เขาบอกว่าคนที่ส่งยูนี้สองลูกก็คือเขาอ๋อก็คือคนที่มึงบล็อก
คน
อย่างนี้นี่เอง
คน ใช่เหรอคนละเรื่องไม่ได้บล็อกเลยหลังจากอยู่นี้ก็
แล้วมึงรู้เหรอตัวจริงเขาเป็นใครอ่ะมึงไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้บอกชื่อนี้เลยไม่คุ้นเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็เพิ่งมา
ใช่ก็ไม่ได้บล็อก
ไม่ได้บล็อกแล้วทำไม
จำ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็จำได้อยู่ แล้วเขาไหนบล็อกไม่บล็อกก็จำได้
บล็อกเยอะขนาดนั้นมึงจำได้ด้วยเหรอกูถามจริง
เอาเท่าที่เห็นเลย โอเค19 18 17 16 15
มึง 3 วิค่อยนับก็ได้มึงจะรีบนับไปไหน
14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เมื่อคืนมึงเล่นกับบังถึงกี่โมง เทพเข้าไหม
นี่
บล็อกเป็นร้อยอะมันอะ
ก็ชนะก็มีชนะ
ชนะเท่าไหร่สกอร์ถ้า win เท่าไหร่
ก็มีชนะ
ชนะเท่าไหร่แล้วมึงก็พูดสิชนะของมึงอะสกอร์ win เท่าไหร่
แพ้ ชนะชนะชนะไปรอบสองรอบเองแต่แพ้ไป30กว่า
<laughs> มึงก็ยังเล่นกันเนาะมึงไม่ไปนอนกันวะกูถามว่ามึงจริง
แต่ก็ชนะนั่นแหละ
เออมึงแบบโอ้โหมึงก็กล้าเนาะ
ก็ต้องแบบว่าก็เล่นต้องเล่นจนกว่าชนะต้องเล่นจนกว่าชนะ
32-1เลยนะพี่นก <laughs> มึงก็บ้าเล่นเกิน
คือตอนเนี้ยเราต้อง ก็แบบว่าใจเราก็ไม่ยอมแพ้คือเอาตอนนี้ดีกว่านะบัตรนาว
เทพไม่เข้าหรอกเพราะว่าเขาบล็อกหัวหน้าตอนนี้ถูกสั่งไม่ให้ส่งของขวัญน่ะอ๋อถูกสั่งมึงก็เลยได้ขี้เล็บไงช่วงเนี้ยใช่ไหมล่ะ
นะบัตรนาวคือตอนเนี้ย มีหลาย
ใส่แว่นเก็บทรงแป๊บนึง
มีหลายแอคคอไม่มีหลายโค้ดเอนิมามีหลายโค้ด
เก่งไปอีกมึง
ไม่ก็เห็นอยู่โค้ดมีหลายโค้ดหลาย user ฉันก็รู้ว่าโค้ดไหน support โค้ดไหนมีหลายโค้ด
แล้วมึงจำรหัสของโค้ชมึงได้ไหม ไม่มันถึง7 วันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยมึงเขาเปลี่ยนไปเรื่อย
จำได้จำได้ โค้ดเปลี่ยนเนาะ7 วันโค้ดเปลี่ยนเนาะ แต่โค้ดอะจำโค้ดได้ว่าโค้ดอะ รหัสอะไร จำรหัสได้อยู่
นี่รอบที่4แล้วนะ
ทำไมจำรหัสไม่ได้
พี่คำแบงค์
เอาดีๆ เอาดีๆเออใช่
ไม่เขาก็ต้องเปลี่ยนป่ะเขาอยู่ได้7 วันเขาก็ต้องเปลี่ยนป่ะ
ใช่ คือ หืม คืออยากบ่ายโมงเลยได้ไหม
สวัสดี ทุก 7 วันเออเขาทุก7
อืม
วันมึงรู้ป่ะเนี่ยมึงเวลไม่25ไงมึงไม่เข้าใจหรอกเวลมึงยังอยู่ที่3อยู่เลยมึงไม่เคยเวล25ไงฮ่าพี่พิม
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
มันไม่เข็ดพี่พิม
ก็รู้อยู่
เมื่อวานนี้มันไม่เข็ดพี่พิม
มีหลายโค้ดแหม ทำเป็นพูด
พี่พิม วันนี้หนูเอแล้วนะ
ทำเป็นพูดเจ๊ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเอนิมา
อะไรกูก็คุยกับพี่เขาทำไม
รอเอนิมารหัสอื่นมาก่อน
รหัสอะไรล่ะมึง
เดี๋ยวยังไงมา มีหลายรหัสเราก็จำรหัสได้
อันนี้รอบที่4แล้วเหลืออีกรอบนึง เหลืออีกรอบนึง
เดี๋ยวจำรหัสได้
มันจะเล่นยาวๆนู่นไม่ไหวไม่ไหว
จำ
เพิ่งจะขึ้นไลฟ์มันมาละ พอดีได้ฉลอง A1 พอดี
คือ ไม่ให้หรอกเราชนะมาด้วยแหละก็มันก็เลยแบบว่าเอา อาชา you go live now อาชา you go live now
มึงจะไปหาบางต่อละ
now
อาชานี่มันก็เล่นกับมึงได้ทั้งวี่ทั้งวันจริงๆนะ
ก็คือ PK กับบัง ใช่เดี๋ยวเราสนุกด้วยคือโคตรมันอ่ะ
ไม่ได้จุดเลย มาโดยไม่ต้องร้องขอไอ้ห่าเนี่ย
คือยังมัน
มึงนี่แบบ
อาชา you go live now
เช้ามากูกำลังมีความสุขกับ A1 มึงนี่มาเร็วมาก กูยังไม่ทันได้ฉลองเฉลิงเลย มึงมาให้กูเหยียบหน้าก่อนซะแหละ <laughs> มึงก็รีบเกินเป็นไรไม่พูดไม่จาเลยช่วงนี้
มี
มีอะไรในใจหรือเปล่า
อ่าแพ้อย่างนี้โหเจ๊รอฉันผู้ชนะก่อนเดี๋ยวฉันจะโหเจ๊เดี๋ยวรอฉันชนะลีก A1อย่างเจ๊ก่อนเดี๋ยวเจ๊จะแบบว่าก็คือเจ๊จะแบบว่ายังไงอะหน้าแหกอะถ้าฉันชนะเจ๊อะแต่ตอนนี้ฉันแพ้อยู่ไงคนแพ้มันจะพูดอะไรไม่ได้ใช่ปะล่ะ มันพูดไปมันก็น่าเกลียด
อ่ะมึงก็รู้ตัวนี่กูเห็นมึงพูดเยอะแต่ก่อนมึงพูดไม่หยุดเลย มึงจะทำอะไรทำอะไรทำอะไร <laughs>
ก็คือแบบว่า
เอากระทิงแดงไหมมึง <laughs> กระทิงแดงไหมหรือต้องการสปอนเซอร์ ยังไง ดูเหนื่อยล้านะเนี่ยดูอ่อนเพลีย <laughs>
แหม
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง ไข้ขึ้นสูง
เดี๋ยวรอโค้ดก่อน เดี๋ยวรอโค้ดเต็มๆก่อนจำไม่ได้ไอ้ที่ชื่อเบียร์ที่แปลว่าอะไรคือใครก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
คือบล็อกไปตอนไหนคืออะไรยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ปั่นมาปั่นกลับครับ <laughs> มึงคิดได้ไงมุกเนี่ยปั่นมาปั่นกลับ
ใช่
<laughs> มึงซื้อเครื่องปั่นเอามาดูเว้ย
ก็ ยังไงอะก็
ยังไม่เห็นเลยเครื่องปั่นเอามาดูเว้ย
เครื่องปั่นนะ
เครื่องปั่นเอามาดูเว้ย
ก็เอามาอยู่มีอยู่ก็ปั่นไงก็มาปั่นดิก็ปั่นกลับอะก็เราก็ผิดตรงไหน
เอามาดูเอามาดู ก็มาดู ก็มาดู
ปั่นมาก็ปั่นกลับ
ยังไม่เห็นเลยก็ไม่เห็นเอามาโชว์เอามาดูดิ
มาเดี๋ยวได้เห็นความพ่ายแพ้นะ
กูเห็นของเห็นเครื่องปั่นกันเร็วๆเห็นว่าซื้อเครื่องปั่นมาใช้งานยังอ่ะเอามาทำอะไรเครื่องปั่นอ่ะมึงมีกิจอะไรต้องปั่นกูถามแค่เนี้ย เอ้ามึงขายน้ำปั่นเหรอ มึงมีกิจอะไรใช้เอามาทำอะไร
ไม่ใช่ เออเอานา
<laughs>
คือมัน
เดี๋ยวนี้มีความลับอ่ะ
ไม่ มันไม่ มัน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีความลับอ่ะ
มัน ไม่ใช่คือตอนเนี้ย19-18คือพอยฉันเนี้ยคือ น่ะตอนแรกเราก็ชนะบางมา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีความลับ ลับเยอะเนี่ย
เราชนะบางมาตอนแรกมันก็เลยมั่นใจ10 9 8
เสียงดังว่าไม่ต้องนับหนวกหู
7 5
คนเขาอยู่แบบสงบสงบ
4 3 thank you for 2 1
ยังไม่มารอบสุดท้ายแล้วนะแล้วไปตั้งหลักก่อนไป
โอเค
เรียกแอนิมาแล้ว
โอเค
ค่อยว่ากัน กูเพิ่งมากูมึงให้กูคุยกับ
โอเค
รอบสุดท้าย เช้าเช้ามาก็ปั๊มวินให้กูเลย
อือหือ เออเอาหน่าทำเป็นโอ้โห
เนี่ยของ
ทำเป็นหลงหลงละเลง
หลงละเริงที่ไหนกูหลงละเริงอะไรกูก็อยู่ของกูดีๆ รอบสุดท้ายนะพี่
หลงละเริงก็ชนะเนี่ยแหละเดี๋ยวรอฉันชนะเจบ้างก่อน
หลงไม่ใช่มึงกูชนะกูก็ปกติ ดูแว่นสิ
ถ้าฉันชนะเจ A1ทุกเกมฉันจะลืมตัวเลยดีกว่า ฉันไม่หลงละเริงแบบเจด้วยฉันจะลืมตัวเลยว่าฉันชนะ
เอา
A1มาทุกรอบ แหมเจ๊เราต้องมีสักวันเถอะเจ๊ต้องมีสักช็อตที่ชนะลีก A1อย่างเจ๊ สัก5เกมติดเดี๋ยวเจ๊มันยังไม่ถึงเวลา
ยัง ยัง ยังไม่หยุดอีกมึงอ่ะยังไม่หยุดพูดอีก
อืม แต่เจ๊ได้เตรียมตัวไง
มึงยังพูดอีกมึงยังไม่หยุดอีก เกลียดดิ
เออเอาหน่า คือตอนแรกชนะบางไปสองเนี่ย
เสื้อตัวเดิมนะไม่อ่านเขาบอกว่าเขาเอาเสื้อไปปั่นแล้วบอกเงี้ยไม่รู้จริงหรือเปล่านะพี่อันนี้ก็พิสูจน์หลักฐานไม่ได้จริงๆบอกให้มันไปดูที่เล้ามันซักจริงไหมมันไม่พาไปดู รีโนเวทห้องมันไหนเนี่ย
renovate ห้องเดี๋ยวเก็บเงินอยู่เดี๋ยวรอเจ้าของห้องหอตอบก่อนแต่พอเก็บเงินได้ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อเก้าอี้อีกแล้วก็ซื้อไฟ
บอกว่าอะไรกูไล่มึงออกบอกเราเขาบอกว่ากูไล่มึงออกแบบนี้ใช่ไหม
นะ จะบ้าหรือเปล่า แต่ renovate ก่อนแต่
อ๋อมึงบล็อกยายแลมอีกยายแลมมึงบล็อกยายแลมด้วย ยายแลมเขาน่ารักมากมายมึงบล็อกยายแลมกูอีก
คือ
นะคนที่อันดับ3 มึงบล็อกยายแลมกูอีก
ไม่รู้จัก
มึงนี่นะ ยายเยยอะไรมึงก็ไม่เว้น ยายแลมขอบคุณค่ะ
คืองงหมดแล้วอะ
มึงไม่ต้องงงหรอก ชีวิตมึงอ่ะอุ้ยยายแลมขอบคุณค่ะเดี๋ยวมึงบล็อก MVP กูไหนไหมมึงบล็อกยายแลมกู มึงทำกับยายแลมได้ไงคนแก่มึงก็ไม่เว้นเลยเหรอ อ่ะมึงนี่มันสุดจริงๆนะ แล้วมึงบอกว่าทำมูลนิธินู่นนี่นั่นมึงไม่ต้องงง
คืองงหมดแล้วอะ
มึงไม่ต้องงงมึงมาหากูเองมึงมาลนที่ตายเอง กูไม่ได้เรียกมึงมาเลยนะเนี่ย มึงงงเรื่อง
เอาเอาดี
บล็อกคนจนงงอะดิเนี่ยเห็นไหมมึงเห็นยายแลมกูไหม พลังยายแลมมึงเห็นไหม
ๆเห็น
มึงเห็นพลังยายแลมไหมยัง บล็อกสุ่มสี่สุ่มห้ามึงอะมั่วไปหมด
เห็น ก็เฉยๆนั่นแหละ
เก็บไว้แดกบอดอะเก็บไว้แดกเยอะๆมึงดูพลังยายแลม
แหม
ดูพลังยายแลมนี่ดันตัวเองไปถึง
เดี๋ยวรอแพ้ก่อนเจ๊
MVP คนแรกแล้วยายแลมน่ารักที่สุดเอนิมาเนี่ยเอนิมาก็วิ่งเข้าห้องกูไม่พักเลย
เอ๊ะ ไอ้แหมไอ้เดี๋ยวรอโค้ด user รอรหัสเอลิมาของตีก่อน
วันนี้พูดน้อยนะเนี่ย วันนี้พูดน้อยนะเนี่ย ทำไมคะ
โถเจ๊ถ้าเจ๊ฉันชนะเจ๊เจ๊ก็พูดไม่ออกเหมือนกันอ่ะ
พูดน้อยเพราะ
แต่มันติดตรงที่ไม่ชนะนี่ดิ
กูพูดได้ทุกเมื่อเนี่ยกูพูดได้ทุกเมื่อเนี่ย กูพูดถึงพรุ่งนี้ด้วย
โอ้
ว้าวอุ้ยสวยมากของขวัญใหม่สวยมาก เอามันกิจกรรมนี่เนาะ
อืม
สายหัวเลยกูก็พากูสายไปด้วยเลย ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ ทำไมหนึ่งเหมือนกันแต่ไม่หลีกมันคนละหลีกวะ งงไหม เคยงงปะ ออกสยามหน่อยข่าววงในเขาออกมาแล้วว่านับเวลาสยามตกหลีกไปอยู่ที่เดิมอ๋อเขาให้นับเวลาใช่ไหม แล้วรับได้ไหมถ้ากลับไปอยู่ซีอ่ะถ้าจะกลับไปอยู่ซีรับได้ไหม
แหมทำเป็นพูด
พร้อมเปล่า
หัด หอดหอดหัดอยาก
พรุ่งนี้ก็ตกไป B1 แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
อะ อะไรตอนนี้ก็ B1
เพราะชิ้นส่วนไม่ครบ
โอ้
พรุ่งนี้ก็ตกแล้วไง เที่ยงคืนเดี๋ยวมึงมาดูเลยมึงตกแน่นอน
โหทำเป็นพูดว่ะเจ๊ เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
มึงจะ
ฉันขึ้นดิก โอ้โหทำเป็นพูดเดี๋ยวฉันขึ้นดิกA3ก่อน
วันนี้เปล่าวันนี้เลยไหมอุ้ยขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณค่ะ
แล้วจะพูดไม่ออก
พี่คำได้
สวัสดี624คนดูด้วยนะครับ
พี่ขอบคุณนะคะเขาเข้าใจก็พอละ
620 ฉันไอนิมาฉัน
ข้างๆหนูเสียขวัญกำลังใจหมดละ อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไอนิมามีหลายรหัส
ใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครส่งให้แล้วนี่เอนิมาบอกไม่มีใครส่งให้แล้วให้ทำอะไรก็ไม่ทำ
ฉันก็จำรหัสได้
แล้วมันยิ่งกลัวหมอกแล้วก็เอาหมอกมา ขนลุกสู้ซ่าเหมือนมั้งน่ะฝั่งนั้นน่ะ หมอกแล้วมึงเนี่ยหมอกแล้วมึง หนาวดิใส่เสื้อมากลัวเจอหมอกใช่ไหมล่ะ
สวัสดี 639 คนดู
ใส่เสื้อน่ะที่มันต้องใส่เสื้อกันหนาวมาเพราะมันกลัวหมอกไงทุกคนขนลุกสู้ซ่าไปหมดแล้ว
สักครู่ สติ เซคอนลัส
เดี๋ยว
เอกทเว
มึงนับตอน10 วิพอมึงไม่ต้องรีบรำคาญ ของพระเจ้าสิมึงลืมไป
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนแล้วกัน
ฝากนานไหมอะมึง
7 16
ดอกเบี้ยก็ไม่มีให้กูขยันฝากซะด้วย
14 13 12
ธนาคารอะไรเนี่ย
11 10
กูช่วยนับไหม5 4 3
เดี๋ยวรอสั่นเครื่องร้อนก่อนเจ๊เดี๋ยวมาใหม่
จบสวยไปอีกมึงเห็นกระสวยเมื่อกี้หรือเปล่า อุ้ยคะแนน อุ้ย กูจะอุ้ยกับอะไรดีไอ้ขี้แพ้ มึงพร้อมชนะเราค่อยมาได้ปะเสียเวลาตั้ง5
เออ
รอบ
ได้ โอเคเจ๊จะฝากไว้ก่อน
เออ A1
โอเค
บ๊ายบาย
ออกเจ๊ออกเลยเจ๊ออกเลยโอเคโอเค
เออ